สวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีความน่าสนใจของข่าวค่ะ ทั้งเรื่องของกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ทั้งในส่วนของกิจกรรมที่มีข่าวถึง สาม ข่าว สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ศูนย์การบินทหารบกค่ะ จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการลูกจ้างตามนโยบายของกองทัพบก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาพลตรีสิริพลชินบุตร ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก ได้เป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมสันติสุข ภายในค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรา ศูนย์การบินทหารบก ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาศูนย์การบินทหารบก และสมาชิก ร่วมในพิธีครั้งนี้ ทั้งนี้ได้มีบุตรของข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการ ที่อยู่ระหว่างศึกษาในระดับชั้นต่างๆ เข้ารับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ด้วย สำหรับในการสอบทุน สำหรับในการมอบทุนการศึกษาดังกล่าว เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก ที่ต้องการที่จะลดรายจ่ายให้กับครอบครัวของกำลังพล นอกจากนี้ยังเป็นกำลังใจให้กับบุตรของกำลังพลที่จะได้ตั้งใจในการศึกษา ที่จะเป็นอนาคตที่มีคุณภาพ ในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ซึ่งทุนนั้นจะมีทั้งสิ้นจำนวน เก้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาท โดยสร้างความยินดีให้กับบุตรของข้าราชการลูกจ้าง และพนักงานราชการจำนวน สี่ร้อยเก้า ทุนที่มีผู้เข้ามารับทุนในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก ได้กล่าวให้โอวาทแก่บุตรของข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการ โดยขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน สมกับที่ได้รับมอบทุน และผู้ที่มอบทุนการศึกษาที่ต้องการให้ผู้รับมอบทุนทุกคนตั้งใจเรียน รวมทั้งอย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ที่ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม และยังเป็นปัญหาสำคัญของประเทศชาติที่เร่งแก้ไข ซึ่งเชื่อว่าเยาวชนที่รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ จะเติบโตขึ้นมาช่วยพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ชาเด็กหญิงณัฐิชาบัญชาชัยขันเชื้อ เด็กชายเด็กชายณัฐพัฒน์จบดีเด็กหญิงลวิศราอุดหนุนเด็กชายปิติพัฒน์นวลศรี เด็กชายนายนายสุภกิจบุญเติมนายวชิรวัฒน์ชินานางสาว พิชยาบุญฤทธิ์นายนายธราพรแผ่ตลานายวิรวัฒน์หนูวงศ์นางสาววิรัตตินพัฒน์นางสาวชนชิดาสุปัญญาและนางสาว
ผู้ปกครองและผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็น ซึ่งจะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สำหรับการคัดเลือกผู้ที่ได้รับทุนนั้น ประพฤติตนเป็นคนดีของพ่อแม่ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัย
น่ารักน่ารักมากเลยลูก ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ มาที่ข่าวของเยาวชนนะคะนักเรียนกว่า สี่ร้อย คนกับพร้อมใจกันสวมเสื้อขาวร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สอง เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ
ที่จังหวัดลพบุรี ดร.สายใจเลิศวิริยะประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี นำคณะครูนักเรียนผู้บริหารสถานศึกษาและเยาวชนนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองเขาสามยอดจำนวนกว่า สี่ร้อย คนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาวร่วมกิจกรรมโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพเยาวชนและผู้สูงอายุเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อแสดงเจตนารมณ์รวมถึงพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา กิจกรรมประกอบด้วยการออกกำลังกายเต้นแอโรบิกประกอบจังหวะดนตรีบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานทั้งผู้บริหารคณะครูและนักเรียนที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาวต่างพากันออกสเต็ปแดนซ์อย่างสนุกสุดมันรวมกันต่อเนื่องกว่า ห้า เพลง หลังจากนั้นยังได้ร่วมกันออกแสดงเชิงสัญลักษณ์วันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยการกำหมัดและยกแขนสองข้างขึ้นไขว้กันทำเป็นรูปกากบาทหันเข้าหากันกับลำตัวเพื่อประกาศเจตนารมณ์และปฏิญาณตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อให้เป็นโรงเรียนสีขาวปราศจากยาเสพติดทุกชนิดตลอดจนรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหายาเสพติดและร่วมกันหาทางหยุดยั้งปัญหายาเสพติดและกระตุ้นเตือนให้ประชาชนใน ประชาชนไทยได้เกิดความตระหนักว่ายาเสพติดเป็นปัญหาของคนไทยทั้งชาติที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไข ตลอดจนเพื่อให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญในการเข้ามามีส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันนี้ยังได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆเยาวชนได้ร่วมกันแสดงออกประกวดภาพวาดระบายสีและแข่งขันการตอบปัญหาเกี่ยวกับโทษและพิษภัยร้ายแรงของยาเสพติดที่เป็นอันตรายต่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติเพื่อให้เยาวชนนักเรียนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากสารเสพติดทุกชนิดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างพร้อมเพรียงกันด้วย
คุณครู กลับหลังหันหัน กากบาทระดับอก นี่ที่หนึ่งที่สอง ที่สามจะอยู่ด้านนี้ นะรู้นะของใครนะเรียนมาดูก่อนบางคนจำไม่ได้ ใช่ที่หนึ่ง นี่ที่หนึ่งนี่เห็นไหมเขาจะแบ่งเป็นสองด้าน ด้านนรกกับสวรรค์อ่ะรับรางวัลไปทำดีต้องได้ดีอ่ะปรบมือ เหมือนได้
พิมชนกค่ะ
นามสกุลค่ะ
สงวนพงษ์
สงวนพงศ์นะลูกชื่อเล่นอะไรคะลูก
ไข่มุก
ไข่มุกเอาละ
ถ้าเรียนเชิญคุณครูด้วยนะคะ คุณครูอยู่ช่องตรงกลางที่นัก
Two.
อ่ะนักเรียนทั้งหมดนิ่ง เรียนท่านดรสนใจเลิศวิริยะครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ
ชาติ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะจังหวัดลพบุรีค่ะคึกคักนะคะปรากฏว่าไทยรัฐร่วมกับไปรษณีย์ไทยค่ะจัดกิจกรรมลุ้นเชียร์ฟุตบอลยูโรลุ้นรางวัลกว่าสิบล้านบาทค่ะ ไปรษณีย์ลพบุรีเขตหนึ่งยกขบวนรถโชว์นะคะ พี่ไปรตอกย้ำแคมเปญเชียร์บอลมันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา กระตุ้นเชียร์ส่งไปรษณีย์บัตรและโปสการ์ดออนไลน์รวมสิบหกทีมสุดท้าย ลุ้นรับโชคชุดแรกมูลค่ากว่าสิบล้านบาท ซึ่งนายประกอบสุขแก้วผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสำนักงานไปรษณีย์เขตหนึ่งลพบุรีจัดกิจกรรมลุ้นเชียร์ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่สิบเจ็ด ระหว่างวันที่สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ชาวลพบุรีได้ร่วมสนุกไปกับการทายผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ไทยรัฐไปรษณีย์ไทย จึงได้จัดกิจกรรมให้ประชาชนได้ลุ้นรับโชคกันถึงสองรอบ โชคชุดแรกจะจับรางวัลในวันที่ สาม กรกฎาคม สำหรับผู้ที่เชียร์ประเทศที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ถูกต้องทั้งหมด สิบหก รางวัล รางวัลละ สี่หมื่นหกพัน บาท มูลค่ารวม เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน บาท โดยไปรษณียบัตรและโปสการ์ดออนไลน์ในรอบแรกส่งภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ซึ่งวันนี้ไปรษณีย์ลพบุรีเขตหนึ่งลพบุรีจึงได้จัดกิจกรรมโรดโชว์พร้อมกันกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ โดยใช้เส้นทางถนนนารายณ์มหาราชเข้าตัวเมืองลพบุรีพระนารายณ์ราชินีเวศตลาดสด ปรางแขก ปรางสามยอดศาลพระการ วงเวียนศรีสุริโยไทยวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และตามจุดสำคัญสำคัญของจังหวัด เพื่อสร้างสีสันและกระตุ้นให้ประชาชนชาวลพบุรี เลือกเชียร์ทีมที่ชื่นชอบกันตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ลุ้นรางวัลกว่า สิบ ล้านบาท ทั้งนี้ประชาชนสามารถซื้อไปรษณียบัตรและโปสการ์ดออนไลน์ได้ที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขา บุรุษไปรษณีย์รวมถึงเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ทุกคน หรือผ่านช่องทางออนไลน์บนแอปพลิเคชัน Prop Post และแอปพลิเคชันเป๋าตังในราคา สอง บาทเท่าเดิม
สามเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเฮ เฮไปเรื่อยๆครับ เฮ เฮ เฮเข้าไปครับเฮเข้าไปบ้านเมืองลพบุรีสะอาดและสดใสเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของลพบุรี เฮ้ เราจะประชาสัมพันธ์กระดากระดานะครับอย่าลืมเชียร์บอลนะครับโดยไปรษณียบัตรสองบาทเท่านั้นครับสวัสดีครับ เอาทุกคนขึ้นรถและตั้งขบวนมุ่งไปที่ประปาเออสมเด็จพระ
มหกรรมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันยี่สิบสี่ เชียร์บอลให้มันเฮลั่นโชคได้ทุกที่ทุกเวลาทีมใดจะเป็นแชมป์ร่วมสนุกผ่านไปรษณียบัตร หาซื้อไปรษณียบัตรได้ที่
ภาพวิดีโอนะครับอันนี้เป็นกิมมิคอีกที่หนึ่งของจังหวัดลพบุรี เชียร์บอลให้มัน เฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลานะครับผมจะนับหนึ่งถึงสาม หนึ่งสองสามเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเฮ้ เฮไปเรื่อยๆเฮ้ เดี๋ยวกล้องเขาจะแพนออกไป เฮ้ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะรายละเอียดทั้งหมดนั่นคือข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมานะคะการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ